สวัสดีค่ะมาพบกับโบอีกแล้วนะคะ ในช่วงบันเทิงข้างบ้านค่ะ วันนี้นะคะโบก็มีเรื่องราววงการบันเทิงนะคะ จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังกันค่ะมาเริ่มต้นกันด้วยน้องตงตงเดอะสตาร์นะคะ หลังจากก่อนหน้านี้นะคะมีดราม่าที่เลิกกับน้องเบสแฟนเก่าไปนะคะ ล่าสุดนะคะ ก็มีคนตาดีค่ะแอบเห็นน้องตงตงนะคะ ไปเที่ยวกับสาวคนหนึ่งอยู่ที่ฮ่องกงไปเจอที่วัดแชกงหมิวแล้วก็ไปเจอตามสถานที่มูต่างๆที่ฮ่องกงนะคะ ตอนนี้นะคะน้องตงตงนะคะ ก็ได้ให้สัมภาษณ์แล้วก็ได้แจ้งกับสื่อแล้วว่า คนที่น้องตงตงไปด้วยที่ทุกคนเห็นนั่นคือน้องสาลี่เดอะสตาร์นั่นเองไม่ใช่ใครอื่นเลย เป็นรุ่นน้องวงการเดอะสตาร์ด้วยกันนะคะ ซึ่งน้องตงๆนะคะ ก็ยอมรับค่ะว่าตอนนี้นะคะ น้องตงๆคุยกับน้องสาลี่อยู่จริง มีการไปเจอครอบครัวของน้องสาลี่แล้วนะคะ ครอบครัวของน้องสาลี่นะคะ ก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีค่ะ ส่วนสถานะตอนนี้น้องตงๆก็บอกว่าขอศึกษาดูใจกันไปก่อน ค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปกันไปก่อนค่ะ ถ้ายังไงนะคะ ก็ฝากแฟนคลับน้องตงๆและน้องสาลี่เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะคะ ถึงความรักครั้งนี้ด้วยนะคะ ถ้ายังไงนะคะ โบก็ขอเมาส์มอยเรื่องราววงการบันเทิงเพียงเท่านี้นะคะ หากเพื่อนๆสนใจอยากกดติดตาม อยากฟังเรื่องราววงการบันเทิงนะคะ สามารถกดติดตามได้ที่ TV5HD ONLINE ค่ะ บ๊ายบายค่ะ